สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเพื่อนๆผมก็จะเติมประมาณครั้งละห้าลิตรนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณวันครึ่งถึงสองวันนะครับเทคนิคของผมก็คือสวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องปั่นไฟที่ผมใช้ทำบ้านสวนให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีการทำบ้านสวนด้วยตัวเองนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าผมใช้เครื่องปั่นไฟอะไรในการเชื่อมเหล็กตัดเหล็กนะครับผมก็วันนี้ผมมีโอกาสนะครับว่างเนื่องจากฝนมันตกนะครับก็เลยไม่สามารถทำบ้านต่อได้มาวันสองวันแล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมารีวิวหลังการใช้งานจริงเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเครื่องปั่นไฟที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ TAKARA นะครับเพื่อนๆรุ่น ที เอ็ม วี สี่พัน นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟขนาด สามพัน วัตต์นะครับเพื่อนๆซึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะครับกับตู้เชื่อม Mini Value เอส สี่ร้อย นะครับเป็นตู้เชื่อมขนาดเล็กนะครับซึ่งจะเหมาะกับเครื่องปั่นไฟ สามพัน วัตต์ตัวนี้นะครับเรามาดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆกุญแจนะครับตัวนี้สามารถไขกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเกจวัดนะครับบอกแรงดันไฟฟ้านะครับเวลาเราติดเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับปิดเปิด on off นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กสำหรับเสียบใช้งานสองช่องนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นใช้งาน ดี ซี นะครับเราสามารถใช้งานไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ได้ด้วยนะครับตัวนี้ผมได้ทำการต่อไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับเพื่อนๆเมื่อเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับก็จะชาร์จแบตลงไปด้วยนะครับสายตัวนี้เขาก็มีแถมมาให้นะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ขนาดเจ็ดแรงม้านะครับเพื่อนๆนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเพื่อนๆสามารถดึงสตาร์ทได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นสตาร์ทมือก็ได้นะครับเพื่อนๆเป็นไดปั่นไฟนะครับท่อไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับเสียงไม่ค่อยดังนะครับเพื่อนๆเสียงเสียงถือว่าค่อนข้างเบานะครับผมด้านบนนะครับจะเป็นถังน้ำมันขนาดสิบห้าลิตรนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับเพราะว่าไอน้ำมันจะระเหยออกมานะครับถ้าเกิดเราปิดฝาไว้ตลอดนะครับไม่ได้ใช้งาน นะครับจะมีไอน้ำมันระเหยออกมาถังน้ำมันสิบห้าลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ไม่ได้สตาร์ทมา สองสาม วันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ เปิดกุญแจขึ้น on หนึ่งครั้งครับแล้วก็บิด อ่าสตาร์ทติดนะครับเพื่อนๆตัวนี้ยังเป็นรอบเดินเบานะครับก็แรงดันไฟฟ้ายังไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆรอบเดินเบานะครับเราก็เปิดตรงนี้ นะครับก็จะมีคันโยกอยู่ตรงนี้เปิดขึ้น ปึ๊บมาพอเราเร่งเครื่องนะครับก็จะขึ้นมานะครับผม แรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นท่อไอเสียนะครับออกมานะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ดังมากนะครับผม ก็ปิด โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หยุดนะครับวันสองวันแล้วฝนตกนะครับยังไม่เสร็จนะครับน้ำยังท่วมอยู่นี่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นจันทันไว้แล้วนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเพื่อนๆผมก็จะเติมประมาณครั้งละห้าลิตรนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณวันครึ่งถึงสองวันนะครับการสิ้นเปลืองนี่ครับมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับเทคนิคของผมก็คือเกิดจะมีการย้ายนะครับตำแหน่งที่เราจะไปเชื่อมหรือว่าเราจะไปใช้งานนะครับย้ายเครื่องมือย้ายอะไรแบบนี้ครับเพื่อนๆผมก็จะมาดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปย้ายย้ายเสร็จพร้อมเชื่อมเมื่อไหร่หรือว่าพร้อมตัดเหล็กเมื่อไหร่พร้อมใช้ไฟเมื่อไหร่ผมก็จะมาสตาร์ทเครื่องนะครับก็เทคนิคนะครับนี้ก็จะช่วยทำให้ ผมนะครับประหยัดน้ำมันลงนะครับผมแล้วก็จะทำให้เครื่องยนต์ได้พักนะครับเพื่อนๆผมใช้ทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ามาทำบ้านก็มาแต่เช้าก็กลับมืดๆนะครับก็ติดใช้ทั้งวันนะครับใช้ไปติดไปดับไปนะครับย้ายเครื่องมือทีนึงหรือว่าจะมีการขยับเขยื้อนหรือว่าคิดคำนวณอะไรนะครับก็ไปดับเครื่องก่อนนะครับจะใช้ไฟเมื่อไหร่ก็ค่อยมาสตาร์ทนะครับเพราะว่ามันสตาร์ทง่ายนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปดึงออกแรงเราก็แค่บิดกุญแจนะครับผมก็ถือเป็นการพักเครื่องไปนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันลงไปอีกนะครับก็ห้าลิตรนะครับผมก็ใช้อยู่ประมาณวันครึ่งถึงสองวันนะครับและอีกอย่างนะครับสำหรับการใช้นะครับตัวนี้เนื่องจากมันเป็นเครื่องปั่นไฟขนาด สามพัน วัตต์นะครับก็ถามว่าเหมาะกับการนำมาใช้ตู้เชื่อมหรือเปล่าอันนี้จริงๆมันก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าตู้เชื่อมมันโหลดเยอะนะครับดึงกระแสเยอะแต่ว่า ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับกับตู้เชื่อมที่มีขนาดเล็กนะครับกระแสไม่สูงนะครับกินกระแสไม่สูงอย่างเป็นตู้เชื่อมที่ผมใช้นะครับก็หนึ่งร้อยห้าแอมป์นะครับเพื่อนๆก็ตั้งไฟไปสักประมาณเบอร์สามนิดๆนะครับถ้าเกิดปรับขึ้นไปเยอะมากกว่านั้นนะครับถ้าเกิดเราเชื่อมนะครับแต้มนานนะครับเบรกเกอร์แน่นอนนะครับเขาก็จะตัดเขาก็จะทิปเราก็ต้องเดินมาเปิดบ่อยๆก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมก็คือนะครับปรับไฟไม่เกินสามนิดๆนะครับแล้วก็ใช้ทีละอย่างนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆใช้งานได้ใช้ตู้เชื่อมได้เพราะว่าผมพิสูจน์แล้วก็ทดลองแล้วนะครับกับบ้านสวนของผมจนตอนนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแต่เครื่องนะครับปั่นไฟของผมก็ยังใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกับการรีวิวนะครับหลังการใช้งานจริงนะครับเครื่องปั่นไฟ สามพัน วัตต์กับการทำบ้านสวนของผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ